สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThipZester เกม Pocket Incoming นั่นเองนะฮะสำหรับนี้เราก็จะมาสุ่มกาชานั่นเอง รอมานานมากแล้ววนดองเพชรไว้ประมาณ สามหมื่น กว่าแล้วนะคะ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเองเนาะดองแบบใช้เวลานานนะ นานน่าจะประมาณเดือนสองเดือนได้แล้วมั้งกว่าจะถึงได้ถึงขนาดนี้นะสำหรับเพชรนั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูตู้สุ่มกันก่อนนะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะ ก็จะเป็นเมกาเซอร์ไนท์ shiny นะ เป็นร่าง shiny เลยนั่นเองกับเมกาบันกิราส shiny นั่นเองนะ ก่อนที่เราจะมาสุ่มเนี่ย เดี๋ยวเราไปปั๊มเพชรกันก่อนเลย ก็ตู้ปั๊มเพชรมาแล้วนะ ก็จะปั๊มได้แค่ห้าครั้ง แต่ถ้าใครเติม วี ไอ พี เพิ่มเนี่ย วี ไอ พี ห้า วี ไอ พี เจ็ด วี ไอ พี สิบ แล้วก็สิบห้าเนี่ย มันก็จะเพิ่มอัตราการปั๊มเพชรเนี่ยอีกเพิ่มเติมนั่นเองเนาะก็เดี๋ยวเรามากดกันเลยนะคะว่าเราจะได้เท่าไหร่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน กว่าๆนะ สามหมื่นหกพัน เลยแล้วกันเนาะมันขาดอีกนิดนึงนะมา สามหมื่นหกพัน เราจะได้เพิ่มมาเท่าไหร่กันนะสำหรับห้าครั้งนั่นเองก็กดเลย ก็ใครยังไม่ได้เข้าเกมก็รีบไปกดนะฮะทุกคนแต่คลิปนี้เนาะก็น่าจะได้เร็วลงแบบท้ายๆเลยนะ สี่ร้อยเสียแปดร้อยแปดสิบแปดจะได้เพิ่มเท่าไหร่นะ อ๋อโอเคอันนี้คุ้มอยู่ เสียสองพันแปดสิบแปดจะได้เพิ่มเท่าไหร่กัน อ๋อ ก็โอเคอยู่นะ <laughs> ประมาณห้าร้อยนะเมื่อกี้รอบเมื่อกี้เราได้ห้าร้อยรอบสุดท้ายแล้วนะเสียห้าพันแปดสิบแปดเราจะได้เท่าไหร่ขอสักเก้าพันได้ไหมนะปึ๊บ โอ้หกพันแปดก็ถือว่าเยอะนะ อ่าเราจากที่ประมาณเมื่อกี้นะประมาณอ่า สามหมื่นหกแล้วกันเนาะตีเป็นสามหมื่นหกนะเพชรที่เรามีนะ ก็จะได้เพิ่มมาประมาณจากสามหมื่นหกก็เป็นสามหมื่นแปดนะสามหมื่นแปดกว่ากว่ากว่าเป็นแบบแปดเก้าเลยนะทุกคนก็จะประมาณสองพันอ่าสองพันนิดๆนะทุกคนสำหรับ อ่าเพชรที่เราได้จากตู้ปั๊มเพชรมานั่นเองก็ถือว่าดีนะแต่บางคนเนี่ยโชคดีดวงดีได้เยอะกว่านี้ก็มีนะสำหรับตู้ปั๊มเพชรตรงนี้นั่นเองนะก็อยากให้มาบ่อยๆนะเราจะได้แบบสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยจะได้ปั๊มเพชรรัวๆนั่นเองนะทุกคนก็เดี๋ยวขอเวลาถ้าสุ่มคลิปนี้เนี่ยเป็นการสุ่มก่อนเนาะถ้าแบบอัพได้เยอะๆแล้วเนี่ยก็จะมารีวิวให้จริงๆเราเคยรีวิวไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวก็จะมาพูดเสริมเรื่องของอ่ะไอเทมต่างๆอะไรต่างๆก็คลิปถัดไปแล้วกันนะบางคนถามว่าเฮ้ยสุ่มตู้ข้างล่างเนี่ยต้องกี่รอบทำไมผมสุ่มแล้วไม่ได้นะคะตัวไม่ออกเพชรก็หมดไปแล้วอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าต้องใช้กี่รอบมันเองเนาะรอบนึงเนี่ยจะเสีย สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กดรอบแรกไปเลย ปึ๊บ อ่ะเต็มนะเดี๋ยวขอเคลียร์คลังแป๊บนึงหลังจากที่เราเคลียร์คลังโปเกมอนเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกดรอบแรกกันเลยเนาะ กดไปรอบละสองร้อยแปดสิบ สองร้อยเอ้ยสองพันนะสองพันสี่ร้อยแปดสิบนั่นเอง อ่าได้ตัวนี้มา เอ้ย ตัวนี้เรายังไม่เคยได้ได้มาก็โอเค มันก็ได้จะได้ปลดล็อกนะทุกคน ปลดล็อกค่าความสัมพันธ์ของแต่ละตัวด้วยเนาะ บางบางตัวเนี่ยมันต้องใช้ตัวนี้ในการปลดล็อกนะคะ ก็รอบนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็คือได้กล่องมาหนึ่งกล่องนั่นเองนะ แล้วก็เศษทองอีกสองเศษ เศษ legendary เศษแดงนี้อีกหนึ่งเศษนั่นเอง อยากได้สักสองสามกล่องขึ้นไปนะสามสี่กล่องอะไรอย่างงี้นะฮะ รอบแรกผ่านไปมาดูรอบสองกันนะทุกคน มาดูนะว่าเราจะใช้กี่รอบนะ บางคนไม่เหมือนกันนะ บางคนอาจจะเก้ารอบสิบรอบก็มีนะ กว่าจะออกนะคะทุกคน บางคนเนี่ยถ้าดวงดีจริงๆเนี่ยมาสองหมื่นเพชรก็ได้แล้วนะฮะทุกคน อ่ะได้แค่กล่องเดียวอ่ะ กล่องมันมาน้อยน้อย อันนี้รอบสามแล้วนะ นี่ได้ไฟเยอร์มานะฮะทุกคน ไฟเยอร์นี่เก่งนะ ถ้าเป็นระดับ S นะทุกคนแบบทำทีมระดับ S ช่วงเริ่มต้นนะ ตัวนี้ก็เก่งนะ แต่ต้องดาวเยอะๆหน่อยสักแปดดาวขึ้นนะ เฮ้ย ตอนนี้ได้สามกล่อง โอเคเลยรอบนี้ ได้มาสามกล่องนะทุกคน อ่ะ กดรอบต่อไปรอบสี่ อ้าวได้ฮัตซัมมา โอเค อัพดาวเพิ่มนะ ได้สามกล่อง โอ้โห สามกล่องรัวๆนะ รอบห้า ปั๊บ อ่า ได้ตัวนี้มาอีกแล้ว ได้สองกล่องกับเศษทองอีกห้าเศษเลยก็โอเคอยู่ รอบหกนะทุกคน เหมือนมันไม่ได้ตัวใหม่ๆเลยฮะ มันจะได้ตัวซ้ำที่เราต้องการต้องอัพดาวอะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าได้ตัวใหม่ๆมาก็ดีนะทุกคน มันจะได้ปลดล็อกเข้าความสัมพันธ์ของเราด้วย อันนี้ได้สองกล่องนะ รอบเจ็ด ได้สละคิงมา ไอตัวนี่เนี่ย ตัวหมอนคิงคอง อ่า ได้สามกล่องนะคะทุกคน อ่า จริงๆเนี่ย มันจะออกรอบที่แปดนะคะทุกคน คือรอบนี้นะ รอบที่จะกดต่อไปนี้นะ รอบที่แปด สองหมื่นเพชรนะทุกคน มันจะออกเนาะ แต่ถ้าใครที่แบบ เฮ้ย มันไม่ออก ก็โอกาสประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับคนที่มันไม่ออกจริงๆนะ สำหรับรอบ อ่า ที่แปดเนาะ จริงๆ ถ้าส่วนใหญ่แล้ว รอบที่แปด มันก็จะออกชัวร์ๆอยู่แล้วนะ สำหรับ สองหมื่น เพชรนะฮะทุกคน ก็ทำ บางคนเนี่ยอาจจะสุ่มแค่หกรอบมันก็ไม่ออกนะ เจ็ดรอบก็ไม่ออก ถ้าจะเอาให้แบบ เอ้ย สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็รอบที่แปดนะฮะ ก็จะออก แต่ถ้าใครไม่ออกนั่นก็คือแบบดวงโคตรไม่ดีเลยนะ ทุกคน อ่ะ รอบสุดท้าย รอบที่แปด มาดูกัน น่าจะออกรอบนี้แหละนะ เพราะทุกทีสุ่มมาก็จะออกรอบนี้นะ อ่ะ ได้ซุยคุณมานะทุกคน ปั๊บ เฮ้ย ไม่ออกเหรอ ไม่ออกรอบนี้เหรอ หรือเรานับผิด นับรอบผิดหรือเปล่าเนี่ย ปั๊บ อ่าได้ตัวแชนเดล่ามานะอ่าออกรอบนี้นะ น่าจะนับผิด ถ้านับไม่ผิดนี่ก็แสดงว่ามันออกรอบที่เก้านะ ก็ดวงไม่ค่อยดีเลย หรือว่านับผิดไม่รู้แหละทุกคน <laughs> ไปคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยนะว่าใครได้นับได้กี่รอบสำหรับพี่พี่สุ่มแล้วมันแบบออกตัวระดับ S พัทมานั่นเองเนาะ ก็บางทีก็อาจจะนับผิด แต่ถ้านับถูกแล้วก็อ้าวออกรอบที่เก้า แปดเก้านี่แหละทุกคนรอบที่แปดเก้า ถ้าใครไม่ออกรอบแปดมันก็จะออกรอบเก้านะ ก็ดองเผื่อๆไว้ก็ได้สำหรับเพชรนะ อ่ะเรามาเลือกเจ้าตัว Shiny บันกิลาสกันเลยตัวนี้ โอ้โห เราได้ตัวแทงเพิ่มแล้วนะ ปั๊บ ปึ๊บเรียกมาเลยนะ เรียบร้อยสำหรับตัวนี้นั่นเอง เดี๋ยวขอเวลาไปปั้นก่อนละกันนะสำหรับตัวนี้ถ้าปั้นได้เยอะๆแล้วก็จะมารีวิวของอัพแล้วก็ไอเทม rune ต่างๆ ให้ได้ดูกันนั่นเองเนาะสำหรับตัว Shiny บันกิลาสนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูนิสัยกันเลยนะ ว่ามันจะได้นิสัยอะไร อุ้ยได้สี่กล่องเลยคุ้มๆรอบนี้คุ้มนะ อ่ะลุ้นนิสัยกันดีกว่า Shiny บันกิราสของเรา นิสัยอะไร ปึ๊บโอ้โห ไม่บวกไม่ลบก็ถือว่าโอเคอยู่ ไม่บวกไม่ลบนะคะ โอเคอยู่ แต่อยากได้แบบบวก damage อะไรเงี้ยบวก speed อะไรเงี้ย มันไม่ได้อะทุกคน โอเคอยู่นะ อยากให้มันมีระบบแบบรีนิสัยเพิ่มเนาะ <laughs> เราจะได้มารีนิสัยแบบใช้เพชรก็ได้นะ รีนิสัยเพิ่มเติมอะไรอย่างงี้นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้เนาะก็มาทำการสุ่ม Shiny บันกิราสนะ ก็ย้ำอีกครั้งหรืออธิบายบอกอีกครั้งแล้วกันสำหรับใครที่ถามเข้ามาว่าในการสุ่มตู้ S Plus เนี่ยคือตู้ข้างล่างนะ เฉพาะตู้ข้างล่างนะทุกคนก็ดองเพชรประมาณ สองหมื่น แต่ถ้าใครแบบ สองหมื่น ไม่ค่อยชัวร์เหมือนพี่เนี่ย รอบนี้คือน่าจะรอบที่เก้านะ รอบที่เก้าก็จะใช้ประมาณ สองหมื่นสองพัน อ่ะตีไป สองหมื่นสองพัน แล้วกันเนาะ ดองไว้ สองหมื่นสองพัน เพชรนะ แล้วก็ค่อยมาสุ่มแล้วกันนะ ถ้าใครแบบเฮ้ยกลัวว่าจะสุ่มถึงรอบที่เก้านะ แต่ส่วนใหญ่เท่าที่ก่อนหน้านี้ที่พี่สุ่มมาอย่างเช่นเนคอสมาที่พี่สุ่มมาเนี่ย ก็คือมันออกรอบที่แปดนะ แต่ถ้าในคลิปนี้ก็น่าถ้านับไม่ผิดเนี่ยก็จะออกรอบที่เก้านั่นเองนะทุกคน ก็ถ้าจะเอาให้ชัวร์ๆก็คือดองเพชร สองหมื่นสองพัน แล้วค่อยมากดสุ่มตู้ข้างล่างละกันเนาะ แต่สำหรับตู้ข้างบนเนี่ยต้องเพชรเยอะนะคะ เพราะว่ามันกดแข่งกดประมูลแย่งกันกับอ่าคนอื่นๆเขาเนาะ ก็จัดตามอันดับนั่นเอง ยิ่งเพชรเยอะก็จะยิ่งมีโอกาสติดอันดับ top ๆนั่นเองเนาะ แต่ตู้ข้างล่างเนี่ย สองหมื่นสองพัน เพชรนะคะ เตรียมไว้นะสำหรับใครที่จะสุ่มแล้วแบบเอาให้มันออกชัวร์ๆอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการสุ่มตู้ S Plus นั่นเองนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจกันด้วยนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ